สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำแกงไก่หน่อไม้ดองค่ะ ใครชอบกินเมนูนี้บ้างคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ เจียวหอมแดงนะคะ พอเหลืองแล้วฉีดน้ำปลาไปหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงเผ็ดเราจะตำไว้เองนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อไก่นะคะที่อ่าเราซับเป็นชิ้นๆไว้ค่ะ เป็นไก่ที่ไม่ได้เอากระดูกออกนะคะ ไก่ติดกระดูกไก่เหนียวนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้เข้ากับพริกแกงเลยค่ะ พอสุกระดับนึงเราก็จะใส่หน่อไม้ดองนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขาวๆกรอบๆเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ พอผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำล้างครกค่ะ ก็คือที่เราตำพริกแกงเราเราก็เติมน้ำไว้นะคะ ใส่กะทิลงไปหนึ่งถ้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ ให้ไก่ซุกหน่อไม้ซุกค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยผงนัวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ทิ้งไว้ให้ซุกสักแป๊บนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงไก่หน่อไม้ดองนะคะ ถ้าใครไม่ชอบใบโหระพาก็สามารถใช้ใบกะเพราได้นะคะ ก็จะหอมเผ็ดร้อนไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงไก่หน่อไม้ดองของเรา พอเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันไว้ด้วยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร รอติดตามรับชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ